พี่มีชิวเล็กยี่สิบอัน
เหมือนกัน ขอแค่ได้มีเวลาเติมอะบอกแค่เนี้ยแม่งเสียงอยู่บ้านบ้านข้างหน้าเราใกล้ๆเลย
เมื่อกี้ต้องบอกว่าของเคนมันสู้ใช่ปะ เวทก็ไม่แน่ฮะ ของเวทพี่อะแม่งวิ่งหนีเว้ยสบายเลย
ไม่อ่า ครับอาอาเคนอะอาเคนเจอไรลายิง
ไล่ยิง
คือโดดลงไปก่อนไงสองคนคือตอนแรกอะอาคิดว่า อ้อมอีกทางน่าจะไวกว่าไหมแต่ไอตรงเพราะอ้อมไปเดอะทรีอะเมื่อกี้น่าจะไวกว่า แต่เห็นโดดกันลงไปแล้วอะไรโดดลงไปด้วย
Warning. Ring movement in progress.
ไม่ยิงกันเลยนะแบบตุ๊บตามตุ๊บตามมันก็รออยู่ใช่ไหม
คนไม่ครบหรือเปล่า ถ้าไม่รอก็คนไม่ครบ แต่เมื่อกี้มันมีมี Charge Rifle คนหนึ่งพยายามยิงโดน นั่นไงยิงกันละ แต่น่าจะยิงโดนนะยิงข้างบน
รอรอรอ
เพราะเมื่อกี้มันเอาโดรนทิ้งไว้ข้างบนตรงนี้
Might be something good this way.
น่าจะยิงโดน
รอบงบีบอีกรอบเลย
อืม วงมาทางเราด้วย ไม่แต่คนมันน่าจะประชิดบ้านกันมากกว่า
เราไม่ต้องเราแอบแอบพอ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงตีน โดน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 บิน โดนบินหนี วนไปอีกฝั่งหนึ่ง
อืม วิ่งหนีเลยนะ
อยู่อยู่อยู่ตรงนั้นแหละ ทางขวาอายอ่ะมีคนหนึ่งขยับลุกดิกลุกดิกอยู่ แต่อาจจะในบ้านหรือว่าอาจจะริมบ้าน เงียบไปละ
เรื่องของเข้าในบ้านไอ้คนที่อยู่ในบ้านก่อนอ่ะ
เราเราเข้าจะช้าไหมวงบีบช้า
Ring's not too far. 45 left.
หรือว่า
เข้าช้าเข้าช้า เราเข้าช้าเราเข้าช้า
โอเคแล้วจะให้ไอเปิดอันติไหมหรือไม่ต้อง อืออ๋อยังยิงโดนอยู่
ไม่ต้องเปิดหรอก
โอเค
เสียง
ระเบิดก่อนแล้วว่ะ
ข้างนอกสองตี
แป๊บนึง
ทำไมตัวมันเรืองแสงวะมัน ulti Revenant ป่ะน่ะอ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่อยู่ในบ้านไอ้ไอ้ไอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพิ่งไปเพิ่งไป
ในบ้าน
อันไม่ไปอันไม่ไปอันไม่ไป มี Charge Rifle อยู่แต่ในบ้าน
มันยังไม่เห็นเราด้วยซ้ำเลย
มันบอกว่าไอตี้นี่เนี่ยนะวะอะไรอย่างงี้
วงบีบแล้ว
พี่จะบอกว่าใช้พี่ใช้คุณสมบัติของอัลต้าวาย
มันต้องมา
ประเด็น
เพื่อดู
ประเด็นคือถ้าออกไป
มันอยู่
ถ้าออกไปนี่มันจะโดนไอ้นี่ป่ะเนี่ยมันมันต้องขึ้นเออ
เราลองเข้าข้างล่างนะไอ้ถ้าเราปุ๊บเราปุ๊บเราเข้าข้างล่างเลยนะ
ปิงปิงใน map ให้หน่อย
Warning. Ring
ก็ตรงนี้ไง
in progress.
ตรงเนี้ย
ไอตรงโค้งปะตรงโค้งปะอ๋อข้างล่าง
โอเคได้ ยังยิงกันอยู่
วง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 ตัวนี้บีบช้าไม่เป็นไรบีบช้าบีบช้าเดี๋ยวกำลังจะบีบแล้ว
จะให้ไอปาระเบิด ทักทายไอ้คนข้างบนไหม
ไม่ต้องไม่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 
วงมาแล้ววงมาแล้วไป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 ข้างบนบนหลังคาซ้าย
ไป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 
หลังคานี้ไม่มีอีกหลังคานะ
มันยังไม่เห็น
เราขึ้นหลังคาไปยิงมันได้นะ ถ้าสนใจ
ไม่ไม่ขึ้นจะขึ้น
อ่ะว่ามันได้ยินเสียงเราปิดประตูแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
Round
ไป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 
One more squad.
หมดแล้วสองตีแล้ว
ยังมันไอตีเขาบนหลังคายังอยู่ครบนะ
สแกนสแกน สแกน เข้าโอ้โหตรงนี้เลย
ดาวเอ้ยยังแตกเฉย
เติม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 ก่อท้องพี่บิ๊ก
Frag out.
แช่ระวัง พี่บิ๊กเติมอยู่
Need to recharge my shield.
แต่ละรีบมาเติม ดูคนหนึ่งดูคนหนึ่ง
ๆมันเห็นอยู่
เมื่อกี้อยู่มากกว่าหนึ่งนะ อยู่มากกว่าหนึ่งแน่นอน มากกว่าหนึ่งแน่นอน
เห็น
สามคนไปไปขึ้นข้างบนนะขึ้นข้างบนเลย
โอ้สามไปเฮีย ซ้ายกอทอง มันต้องตายแล้วนิดเดียวเฮ้ย เฮ้ย สวย
มาแล้วขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมามันขึ้นมาทางขึ้นทางขึ้น อีกตัวมาอีกตัวมา
อีกทีเดียว
มีระเบิดเปล่าระเบิดเปล่ามีระเบิดเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเค
นี่
หมดเอาหมดโอเคสวย
สวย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 
วิงแมนเลยนะ
เชี่ย
kill leader เลยนะ I'm kill leader เลยนะต้อง
วิงแมนเลยนะเฮ้ยเอ้ยโคตรเที่ยเมื่อกี้
จ้า
แมนแบบไอสัตว์เอ้ย
You are the Apex Champions.
วิงแมนยิงไม่เล็งไม่ยิงยากอ่ะต้องยังไงก็ต้องเล็งอ่ะ
ไม่เล็งคือจะจ่อไง
นะจะจ่อไม่โดนพี่อะ
โอ้ เข้าห้องน้ำแป๊บ